พี่พี่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
เย
ะ
ะ
้ยศิษย์เก่าสีคิ้วนะเจ้าค่ะ
ค่ะ
มีใครบ้างคะรายงานตัวค่ะ
ป้าเลิฟเลย
เย
พี่แบมจ้าป้าแบมจ้า
้ เย้
พี่จิ๋วค่ะ
อันนี้คือมาดูสถานที่เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานที่มานับตัวเลขกันใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนค่ะ
ถ้าเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่ตัวเลขนับตัวเลขจ้าคนนี้ละจ้า
เย้
เดี๋ยวจะเฝ้าบ้านให้ตุ๊กติ๊กไม่ต้องจ้างคนเฝ้านะ
โอเคค่ะ
สองคืนเนาะป้าพอไหม
โอเค
พอเนาะ
สองสื่น
โอเค
ผ้าห่มที่นอนเครื่องนอนไม่ต้องเตรียมแล้วคะ
มาเอง
เพราะเราไม่นอน
โอเค งั้นเดี๋ยวน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้เนาะพี่เนาะ
อ๋อได้เลยเดี๋ยวจัดให้จัดไป
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนกันนะ
จัดไป
จ้
คะ
สวยค่ะน่าอยู่
าขอให้
เราก็ไม่มีอะไรดูแลต้อนรับพี่ๆเลยค่ะ
มากเลย
นี่คือของฝากจากสีคิ้ว
นอกจาก ที่นี่เขาดูแลดีนะ เขาเอาอาหารมาใส่จานที่เราซื้อมาให้เรากิน
เออ เจ้าของ